ไปเรียกชื่อมันมีชื่ออยู่ข้างบนเห็นปะ
ไหนวะ
เร็วๆย่าเร็วมันรออยู่ ย่าหันหน้ามาหน่อย จะจ๋าเข้าไปเลยลูก เอาเร็วป้อนตัวละอันตัวละอันป้อนตัวละอันเอาจ๊ะจ๋าไปป้อนเร็ว
พ่อไม่เอาอ่ะ
ไปเร็วพี่เขายืนอยู่มันไม่ทำอะไร
พี่ย่า
นี่ยื่นไกลๆอย่างนี้ยื่นไกลๆอย่างนี้ เร็วเร็ว
ไม่นักปิดต้องไง
ไม่เอา มาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว ไม่ต้องกลัว มาเร็ว
ไม่เอา
ไปเร็ว
พี่ย่าไปละ
จ๋าจับมือมันได้นะจับมือมันได้
แล้ว
เอาไปคืนเลย ไปเลยเข้าไปใกล้ๆมันเลยมันกำลังบายบายอยู่เห็นปะ ไปเร็วจ๋าเร็ว
แล้ว
ทำไมไม่เอาไปให้มันอ่ะ ทำไมไม่เอาไปให้มันอ่ะลูก ไม่กลัวนี่พี่เขายืนอยู่เห็นไหม น่ารักจะตาย ซาร่าเขาชื่อซาร่าเฮ้ย น่าจะให้เป็นย่ากับพี่ย่าเนาะ YAYA จ้าจ๋าซาร่า ดีไหม